เมียคืนเดียวของมาเฟียในเมืองที่เต็มไปด้วยอำนาจและความลึกลับแอนดริวมาเฟียหนุ่มผู้เย็นชาและไร้หัวใจได้เดินเข้าไปในบาร์โฮสุดรู้เพื่อผ่อนคลายทว่าโชคชะตากับเล่นตลกเมื่อเขาได้ไเผชิญหน้ากับคู่ปรับเก่าที่มักจะสร้างปัญหาให้กับเขาเสมอความตึงเครียดระหว่างทั้งสองประทุขึ้นกลางบาร์โฮสท่ามกลางเสียงเพลงและแสงไฟสลัวการปะทารุนแรงจนเกิดความชุลมุน และในช่วงเวลานั้นเองน้อยนาปาฮอสหนุ่มสุดหล่อผู้ไม่เคยคิดว่าโชคชะตาจะพาเขาไปพัวพันกับมาเฟียถูกแอนดิลจับตัวไปยังคฤหาสน์ของเขาปล่อยโมไม่เถอะผมขอร้องผมไม่ได้รู้จักคุณมาก่อนเลยนะครับน้อยนาตะโกนพางดิ้นหนีจากการจับกุมของลูกน้องแอนดิลคิดว่าฉันจะปล่อยนายง่ายงั้นเหรอแอนดิลมองร่างบางด้วยสายตาเย็นยะเยือกฉันเห็นนายสนิทกับศัตรูของฉัน นายต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับมันแน่ผมแค่ทํางานของผมพวกเขาเป็นลูกค้าประจํามันเป็นหน้าที่ของผมที่ต้องดูแลลูกค้าเท่านั้นเองอย่าเอาผมไปเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งของพวกคุณสิครับงั้นก็ทําหน้าที่ต่อไปแอนเดลกับตูกยิมที่นี่เป็นบาร์ของฉันแล้วนายต้องชงเล่าให้ฉันจะก,กว่าฉันจะพอใจน้อยหน่ากัดฟันด้วยความไม่พอใจแต่ไม่สามารถกัดคืนได้ถ้าผมชงให้แล้วคุณสัญญาว่าจะปล่อยผมไปแน่นะ แน่นอนฉันพูดคำไหนคำนั้นงั้นก็ได้ภายในห้องรูรามีเพียงทั้งสองคนเท่านั้นเมื่อเดินไปเรื่อยๆแอนดิวก็เริ่มเมาคล่องสติแทบไม่อยู่น้อยหนาตั้งใจจะช่วยโอกาสนัหนีไปแต่ทว่าเขากับถูกคนเมาคว้าตัวเอาไว้จับมากกอดจูบลูกครามไม่หยุดแม้จะพยายามขัดขืนแต่เรี่ยวแรงของคนตัวโตมีเยอะกว่าจึงม่อาจต่อต้านได้แต่เรื่องมันหนักไปกว่านั้นอีกเพราะแอนดิวได้ยามใจเขา ้วยการาพาพรมจารย์ไปยังน่าไม่อายพอถึงขึ้นมาก็ทําเหมือนว่าเขาเป็นอีตัวเจ้าเศษเงินให้แต่น้อยหนาไม่รับและไม่คิดจะหันหลังกลับไปมองแม้แต่น้อยหลายเดือนผ่านไปน้อยหนาพบว่าตัวเองตั้งครรภ์และเขาตัดสินใจที่จะออกไปพบหมอโดยไม่บอกคนในครอบครัวแต่ในวันเดียวกันนั้นเองแอนดี้กับคิดถึงน้อยหนาขึ้นมายังไม่มีเหตุผลพวกแกมันไม่ได้เรื่องสักคน จะออกตามหาเด็กคนนั้นด้วยตัวเองแอนดิวตะโกนล,ลั่นหลังจากให้ลูกน้องออกไปตามหาตัวแต่ไม่สามารถพาน้อยหนาม,มาหาเขาได้แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้คุณน้อยหนาจะออกไปข้างนอกแล้วครับออกไปเตรียมรถให้ฉันตอนนี้เลยครับนายท่านแอนดิวสะกดรอยตามน้อยหนาไปจนรู้ความจริงว่าอีกฝ่ายตั้งคันวินาทีแรกที่รู้อย่างนั้นก็มั่นใจว่าอาจจะเป็นลูกของตัวเองที่เกิดจากวันนั้น หัวใจที่แข็งกระด้างของเขากับสันไว้เขาตามน้อยนาไปจนถึงบ้านพักและปรากฏตัวให้อีกฝ่ายเห็นวินาทีนั้นตัวของน้อยนาสั่นไปหมดน้อยนี่ฉันไม่พ้นหรอกแอนดิลเอเสียงเข้มเมื่อเจอน้อยนาอีกครั้งคุณคุณตามผมมาทําไมผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคุณแล้วนะน้อยนาตอบกลับด้ดยน้ําเสียงสั่นเครือจะใช้เป็นพ่อของลูกนายฉันมีสิทธิ์ดูแลนายและลูก ย้ายไปอยู่กับฉันที่บ้านไม่งั้นคนในครอบครัวนายอาจจะเดือดร้อนก็เป็นได้ได้ยินอย่างนั้นน้อยหนาก็เริ่มคิดหนักเห็นแก่ความปลอดภัยของทุกคนในครอบครัวจึงต้องยอมย้ายไปอยู่กับแอนดิวตามคำสั่งอย่างน้อยมีลูกในท้องเขาคงไม่ทำร้ายตนเป็นแน่วันหนึ่งน้อยหนาขออนุญ,ญาตแอนดิวเอกไปเที่ยวในห้างบ้างพอเขาไม่ได้ออกมาข้างนอกนายนับเดือนแล้วตอนแรกแอนดิวจะพามาด้วยตัวเอง แต่เขาดันติดธุร้ายตัวนจึงสั่งให้ลูกน้องพามาและคุ้มกันอย่างแน่นหนาแต่น้อยหนาบอกว่าอยากเดินอย่างสบายสบายไม่ต้องมีสายตาของใครจับจ้องมองด้วยสัญญาว่าจะไม่หนีแอนดิลจึงอยากลองใจอีกฝ่ายดูสักครั้งในช่วงระหว่างเดินเลือกซื้อของอยู่นั้นคู่ปรับของแอนดิลปรากฏตัวขึ้นเจเดนเสนอตัวว่าจะดูแลน้อยนาแถมยังเล่าถึงความชั่วช้าสารเลวของแอนดิให้ฟังอีกด้วย มาอยู่กับฉันสิฉันจะดูแลนายและลูกของนายเองอยู่กับไอ้นั่นมีแต่จะเลวร้ายลงเรื่อยๆขอบคุณที่เป็นห่วงผมนะครับแต่ผมท้องกับเขาควรเป็นเขาที่ต้องดูแลไม่ควรเป็นพาระของคุณเลยแค่คุณเป็นห่วงผมก็ซึ้งใจมากพอแล้วน้อยหน่ายิ้มให้แต่มันไม่ได้ดีอย่างที่นายคิดหรอกนะอยาคิดแม้แต่จะเข้าใกล้มีฉันแอนดิวคำรามออกมาโดยไม่มีสัญญาณใดๆบอกล่วงหน้าทำเอาทั้งเจเดนและน้อยนา ตามก็ตกใจแอนเดลเดินเข้ามาโอบไหลน้อยหนาา่าเอาไว้แสดงความเป็นเจ้าของคนอย่างมึงเป็นพ่อที่ดีให้ใครไม่ได้หรอกใจ้เด่นกล่าวอย่างเย้ยยันมึงไม่ต้องมาเสือกเรื่องของกูทางที่ดีมึงไปผลิตลูกของมึงเองน่จะดีกว่าไหมหรือว่ามึงไม่มีน้ำาฮ่า่า <laughs> ฮ่าพูดจบแล้วก็หัวเราะย,ยอะเย้ยออกมาจากนั้นก็พาน้อยหน่าเดินจากมา แต่น้อยหนากังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่อยากเป็นชนวนความแค้นของใครทั้งนั้นเขาไม่มั่นใจว่าแอนดิวจะสามารถปกป้องเขาและลูกได้จริงหรือไม่เริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยพามไม่รู้ว่าแอนดิวมีศัตรูที่ไหนบ้างคุณมาได้ไงถ้าไม่มาจะรู้ได้ไงว่าไหนนชูมาเที่ยวด้วยกันผมไม่ได้นดชูเขาเข้ามาเองต่างหากผู้ร้ายที่ไหนจะพูดความจริงแล้วแต่คุณจะเชื่อหรือไม่พ่ะเราไม่ได้เป็นอะไรกันอยู่แล้ว น้อยหน่าทำหน้าบูดปึ้งเมื่ออีกฝ่ายไม่ยอมรับฟังใดๆเอาแต่ใจแถมยังทำหน้าตาน้าหมันไส้ชมัดวันหนึ่งในขณะที่น้อยหน่ากำลังยืนชมสวนอยู่ดีๆก็ถูกใครบางคนปล่อยยาสลบแล้วลักพาตัวออกมาจากบ้านแม้จะมีการคุ้มกันแน่นหนาแต่ภายในบ้านกับมีหนอนบอนไส้ทำให้เจเดนสามารถทำเรื่องชั่วชานี้ได้สำเร็จโดยเจเดนเลือกวันที่แอนดิวไม่อยู่บ้านนั่นเองกลับมาถึงบ้าน เมื่อแอนดิวรู้ว่าน้อยหนาหายตัวไปก็บ้าครั้งสั่งลูกน้องออกตามหาอย่างสุดความสามารถในขณะที่น้อยหนาต้องไปเชิญกับแผนการแก้แค้นของคู่อริที่จะต้องการใช้เป็นเหยื่อล่ออย่าคิดว่าแอนดิวมันจะมาช่วยนายได้นายมันก็แค่ของเล่นของมันมันไม่มีทางรักคนอย่างนายหรอกเจเดนเอยอย่างเย้ยยันเขาอาจจะไม่ได้รักผมแต่ผมมั่นใจว่าเขาจะมาช่วยลูกของเขาแน่น้อยหนากัดฟันตอบกลับ เมื่อเจอบอดแสของน้อยนาหรือว่าเป็นฝีมือของเจเดนแอนดิวก็โกรธจนแทบระเบิดออกมาเขาตัดสินใจไปช่วยน้าน,นาด้วยตัวเองโดยวยบ้างแผนเล่าให้ศัตรูติดกับกูจะไม่มีวันให้ใครมาทำร้ายข้อความกูอีกแนะ่แอนดิวประกาศลั่นก่อนจะแล่กระสุนไปยังศัตรูและในการเผชิญหน้าครั้งนี้แอนดิวได้สาแ้นทุกอย่างกับเจเดนให้มันจบลงไปอย่างสาแกใจที่สุดในที่สุดแอนดิว ก็สามารถช่วยแนะนาออกมาได้แต่น้อยหนากลับรู้สึกหวาดกลัวและไม่เชื่อใจเขาอีกต่อไปการกลับมาสู่จุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยบาดแผลทำให้แอนดิลต้องพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งว่าเขาสามารถเป็นที่พึ่งให้น้อยหนาและลูกได้อย่างแท้จริงน้อยหนานั่งกอดตัวเองอยู่ที่มุมห้องภายในคฤหาสน์ของแอนดิลเขาหวาดกลัวและไม่ไว้ใจคนตรงหน้าแม้ว่าอีกฝ่ายจะเป็นพ่อของลูกในท้องก็ตาม ผมไม่อยากอยู่ที่นี่น้อยหนาพูดเสียงแผ่วแอนดิวถอนหายใจก่อนจะเดินเข้ามาใกล้ฉันรู้ว่านายเกียดและกลัวฉันมากแต่ฉันไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นอีกแน่คุณไม่เข้าใจหรอกว่าความกลัวของผมมันมากแค่ไหนผมไม่ได้กลัวตายแต่เป็นห่วงลูกมากกว่ามาเฟียอย่างคุณไม่รู้ว่าไปทำเลวอะไรที่ไหนไว้บ้างไม่รู้ว่าวันไหนศัตรูข,ของคุณจะโผล่มาอีกน้อยหนาเบือนหน้านี้ฉันสัญญา ว่าจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแน่นอนฉันจะดูแลนายและลูกของเราให้ดีที่สุดแอนเดลพูดอย่างหนักแน่นให้โอกาสฉันได้ไหมน้อยหน่าเงียบไปชั่วขณะความอบอุ่นในน้ำเสียของแอนเดลทำให้เขาเริ่มสับสนวันเวลาผ่านไปแอนเดลพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้น้อยหน่าเชื่อใจทั้งดูแลเรื่องอาหารจะเตรียมที่พักให้อย่างสะดวกสบายแม้กระทั่งเรียนรู้วิธีดูแลคนท้องจากอินเทอร์เน็ตและแพ้เฉพาะทาง คุณอ่านเรื่องพวกนี้ด้วยเหรอน้อยหน่าถามอย่างไม่เชื่อฉันอยากจะเรียนรู้เอาไว้เพื่อว่าจะสามารถดูแลนายกับลูกในท้องได้อย่างถูกวิธีไงแอนดิวตอบพร้อมกับรอยยิ้มบางๆน้อยหน่ามองแอนดิวอย่างสับสนคนที่เคยคิดว่าเย็นชาและโหดร้ายกลับกลายเป็นอีกคนที่พยายามดูแลเขาอย่างจริงใจขค้ืนหนึ่งน้อยหน่าสะดุ้งตื่นเพราะอาการปวดท้องแอนดิวรีบเข้ามาดูด้วยความร้อนรนเจ็บมากไหมดิฉันจะพาไปโรงพยาบาล แอนดิวปลอกคอองน้อยนาอย่าระมัดระวังไม่เป็นไรแค่ลูกดิ้นแรงไปหน่อยอ่ะแอนดิวจับมือของน้อยนาเอาไว้ฉันจะอยู่ตรงนี้เสมอไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนนาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแล้วนะน้ําตาของน้อยนาไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัวความกลัวที่เคยมีเริ่มจาะหายไปทีละนิดแอนดิวคุกเข่าลงตรงหน้าน้อยนาดวงตาของเขาสะท้อนถึงความจริงใจที่ไม่เคยมีมาก่อนฉันสัญญา ว่าจะปกป้องนายกับลูกจะไม่ให้ใครมาทําร้ายเราได้อีกไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามน้อยหนาจ้องมองเขาอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าเบาๆบางทีความรักอาจจะเกิดขึ้นได้ในสถานการณ์ที่ไม่คาดถึงก็เป็นได้แม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างน้อยหนากับแอนดิวจะค่อยๆพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นแต่เงาเมื่อจากอดีตยังคงตามรังควานพวกเขาอยู่คู่ปรับของแอนดิลที่เคยเป็นภัย ยังคงฟ้องมองหาโอกาสที่จะกลับมาแก้แค้นพรามีข่าวอะไรางานครับนายลูกน้องของแอนดิวรายงานด้วยน้ำเสียงจริงจังพวกมันกำลังวางแผนบางอย่างพอดูเรื่องคุณน้อยหนากับลูกแล้วครับแอนดิวกำมัดแน่นฉันจะไม่ปล่อยให้ใครมาแตะต้องมีอกับลูกฉันเด็ดขาดน้ยหนาที่ยืนฟังอยู่ใกล้ๆกล้รู้สึกถึงความกังวลและน้ำเสียงข,ของแอนดิวนี่อาจเป็นครั้งแรกที่เขาเห็นอีกฝ่ายแสดงความกลัวอย่างชัดเจน ผมกับลูกจะเป็นภาระของคุณหรือเปล่าครับน้อยหนาเอ่ยเสียงเบาแอนดิวสายหน้าก่อนจะเดินเข้ามาจับลาน้อยอย่าอ่อนโยนนายกับลูกคือครอบครัวของฉันไม่มีทางเป็นภาระเด็ดขาดในขณะที่แอนดิวพยายามวางมาตรการรักษาความปลอดภยัยให้กับน้อยหนาและลูกศัตรูของเขาไม่ได้นิ่งนอนใจพวกมันเตรียมการโจมตีเพื่อแย่ตัวน้อยหนาไปเป็นตัวประกัน คืนนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดเราจะโจมตีไอแอดิลยังไม่ทันตั้งตัวครับหนึ่งได้สมุนของเจเดนกล่าวขึ้นน้อยหนาจะต้องเป็นของฉันไม่ใช่ของมันเสียงแหบตามของเจเดนเอ่ยด้วยความแค้นในขณะเดียวกันแอนดลรู้สึกถึงความผิดปกติบรรยากาศรอบตัวมีความแปลกกว่าทุกวันรู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้องมองตลอดเวลาเราต้องเตรียมตัวรับมือ ฉันสังหอ์ใจว่าพวกมันไม่หยุดง่ายๆแนะ่แอนดิพูดพางจ้องมองไปยังหน้าต่างที่มีเงาเคลื่อนไหวอยู่ไกลๆคืนนั้นน้อยหน่าถูกผูกขึ้นมากลางดึกพอเสียงปืนดังขึ้นไม่ไกลจากคาราฮาต์น้อยหน่าอยู่กับฉันย่อไปข้างนอกเด็ดขาดแอนดิวรีบเข้ามากอดร่างบางขออน้อยหน่าอาว้แน่นเกิดอ,อะไรขึ้นครับน้อยหน่าถามด้วยความตกใจพวกไอเจเดนมันมาอีกแล้วคราวนี้ฉันไม่ปล่อยมันไวแนะ่ แอนดิวกัดฟันก่อนจะหันไปออกคำสั่งกับลูกน้องคุ้มกันเมียฉันอย่าให้ใครเข้าใกล้น้อยหนาเด็ขดขาดเสียงปืนยังคงดังระงมไปทั่วบริเวณการต่อสู้ระหว่างแอนดิวและศัตรูดำเนินไปอย่างดุเดือดขณะที่น้อยหนาต้องซ่อนตัวอยู่ในห้องความกับความหวาดกลัวหลังจากการต่อสู้ที่ยาวนานแอนดิวสามารถจัดการกับเจเดนได้สำเร็จพวกมันที่เหลือพากันล่าถ,ถอยไปอย่างรวดเร็วแต่ร่องรอยของความเสียหายยังคงอยู่ จบได้สักทีแอนดิวพึมพมาพางสุดตัวลงนั่งข้างน้อยนาน้อยหนามองเขาด้วยความเป็นห่วงคุณบาดเจ็บนี่ไปโรงพยาบาลกันเถอะครับแอนดิวสายหน้าแล้วจับมือของน้อยหนาไว้ฉันไม่เป็นไรขอแค่ได้เห็นหนายกับลูกปลอดภัยแค่นั้นก็พอแล้วหลังจากเหตุการณ์เลวร้วายผ่านไปแอนดิวจัดการทุกอย่างเพื่อให้น้อยนากับลูกมีชีวิตที่ปลอดภัยขึ้นเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง พยายามเป็นพ่อและเป็นสามีที่ดีกว่าเดิมชอบไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบอย่างนี้แอนดิวพูดพ่างมองน้อยนาที่กำลังอุ้มท้องใกล้คลคอดคุณทำได้ดีที่สุดแล้วครับขอบคุณที่ดูแลผมมาตลอดนะน้อยหนายิ้มอ่อนโยนให้กับเขาบางทีสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดอาจจะเป็นโชคชะตาที่กำหนดให้พวกเขาได้พบกันและเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปด้วยกันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว น้อยหน่าใกล้ถึงกำหนดคอดแอนดิวที่เคยเป็นผู้ชายแข็งกระด้างกับกลายเป็นคนที่คอยดูแลแทบไม่ห่างคุณจะหยุดเดินไปมาได้หรือยังเนี่ยน้อยหน่ามองแอนดิวที่เดินวนไปมาด้วยความกังวลฉันกลัวกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนคุณไม่ต้องกังวลทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีนะครับน้อยหน่ายิ้มปลอบใจกันนั้นแอนดิวก็ยังคงระแวดระวังอยู่เสมอ รากก่ว่าศัตรูอาจกลับมาได้ทุกเมื่อแต่ครั้งนี้สิ่งเดียวที่เขาแครงที่สุดคือครอบครัวของเขาข้ามคืนหนึ่งน้อยน่าเกิดอาการปวดท้องอย่างรุนแรงเขาถูกนําตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนแอนดิวรีบตามไปด้วยใบห,หน้าตื่นตระหนกเมียกับลูกผมจะปลอดภัยใช่ไหมครับหมอแอนดิวถามโดยน้าเสียงสั่นเครือคุณพ่อจะเย็นๆนะครับทุกอย่างจะเรียบร้อยแน่นอนหมอให้กําลังใจ ก็จะพาน้อยนาเข้าไปในห้องคลอดช่วงเวลาที่ผ่านไปเหมือนชั่วกับชั่วกันจนกระทั่งเสียงร้องไห้ของทารกตัวน้อยดังขึ้นแอนดิวที่รออยู่หน้าห้องถอนหายใจด้วยความโล่งอกขอแสดงความยินดีด้วยค่ะคุณได้ลูกชายพยาบาลกล่าวพร้อมด้วยรอยยิม้มแอนดิวเดินเข้าไปในห้องมองน้อยนาที่อุ้มทารกไว้ในอ้อมแขนดวงตาของเขาเต็มไปได้วยความรักและอ่อนโยนที่เขาไม่เคยรู้ตัวว่ามีลูกชายเราน่ารักใช่ไหม น้อยหนาพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาแอนดิวจีมก่อนจะนั่งลงข้างๆใช่เขาหน้ารักหน้าชังมากเหมือนนาาไม่มีผิดหลังจากน้อยหนาออกจากโรงพยาบาลชีวิตของพวกเขาก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจากมาเฟียที่เคยใช้ชีวิตในความรุนแรงแอนดิวกลายเป็นพ่อที่คอยอุ้มลูกและคอยดูแลภรรยาของเขาทุกวันคุณทำตัวเหมือนคุณพ่อมือใหม่เลยนะครับน้อยหนาแซวขณะที่แอนดิ กำลังพยายามเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูกก็มันยากนี่นายไม่เห็นเหลอว่าลูกดิ้นตลอดเลยน้อยหน้าหัวเราะเบาๆแต่คุณทําได้ดีนะแอนดิวเงยหน้าขึ้นมองก่อนจะยิ้มบางๆเช่นกันขอบคุณที่ให้โอกาสฉั Channel นน้นนาขอบคุณที่อยู่ข้างฉันเสมอน้อยหน้าจับมือของแอนดิวไว้แน่นเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วคุณไม่ต้องขอบคุณหรอกเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป หลยเดินต่อมาทุกอย่างค่อยๆเข้าที่เข้าทางแอนดียังคงดูแลน้อยหนากับลูกอย่างเต็มที่ศัตรูที่เคยตามล่าหายไปจากชีวิตของพวกเขาอย่างสมบูรณ์แบบคุณจะหยุดมองพวกเราด้วยสายตาลงหลได้หรือยังครับน้อยหนาถามขณะอุ้มลูกชายตัวน้อยไม่ได้หรอกก็ฉันรักหน่ยกับลูกมากขนาดนี้แอนดิยเยิม้มก่อนจะโอบกอดน,น้อยหนาและลูกไว้ในอ้อมแขนท่ามกลางอุปสรรคที่ผ่านเข้ามา พวกเขาได้พิสูจน์แล้วว่าความรักสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกสิ่งและแม้โชคชะตาจะนำพาพวกเขามาในทางที่คาดไม่ถึงแต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ได้พบกับความสุขที่แท้จริงในฐานะครอบครัวจบบริบูรณ์